ไปหนองคายครับ ครับ นะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดหนองคายนะครับนี่เลยเรามาตั้งแต่เช้าตรู่เลย แล้วก็ไปซื้อตั๋วรถไฟนะครับราคา 35 บาท เมื่อถึงเวลาแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปเลย เพื่อจะไปที่ชานชาลาของเรานะครับ อยากจะบอกว่าทริปนี้เราก็ไปคนเดียวอีกตามเคยครับฮัลโหลสวัสดีครับชูสองนิ้ว นอนมากแต่ว่าตื่นเต้นมากก็เลยไม่นอนดีกว่า ขึ้นรถไฟตี 5กว่าๆนี่แหละครับจำไม่ค่อยได้ แล้วไม่นานรถไฟก็มา เพราะว่าเขาประกาศตอนที่ใกล้รถไฟมาให้ทุกคนขึ้นไป คนบนรถไฟก็เยอะมากๆครับ อันนี้เป็นน่าจะมาจาก กรุงเทพมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็หลังจากนั้นนะครับรถไฟก็ได้เคลื่อนออกจากสถานีขอนแก่นนะครับ เพื่อที่จะไปที่เป้าจุดหมายของเราคือจังหวัดหนองคายนั่นเอง ตอนนี้อยู่บน สถานีคือเป็นทางยกระดับนะครับ วิวตอนนี้คือวิวตี 5กว่าๆนะครับ ข้างหน้านั้นก็คือเป็นห้างเซ็นทรัลแล้วก็ประตูเมืองขอนแก่นนะครับ รถไฟขับเร็วมากทุกคน เป็นขบวนรถด่วนนะครับ ไม่ใช่ขบวนรถท้องถิ่นนะ นี่ วิวสวยมากเลย หลังจากนั้นก็ถึงตอนเช้าแล้วนะครับ นี่ระยะห่างกัน 10 นาที พอลงออกจากเขตขอนแก่นปุ๊บเช้าเลย <laughs> แล้วหลังจากนั้นนะครับก็มาถึงที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็รถไฟก็จอดรับผู้โดยสารนะครับ เพื่อที่ให้คนขึ้นมานะครับ มีความนั่งเหงาๆเพราะว่าไปเที่ยวคนเดียว เรามันสายเที่ยวคนเดียวอยู่แล้ว เราไม่กลัวอยู่แล้วเนาะ <laughs> และหลังจากนั้นนะครับ ก็มาถึงที่สถานีจังหวัดหนองคายนะครับ ตอนนั้นรถไฟ สวยมากๆเลย แต่ว่าไม่รู้ว่ารถไฟไปไหน นี่รถไฟก็เทียบชานชาลาเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อที่จะให้เราได้ลงไปที่จังหวัดหนองคาย ตอนขึ้นคือมีคนขึ้นกับเราเยอะนะครับ แต่ว่าตอนลงคือมีแค่นี้ จากนั้นนะครับเราก็ หอบสัมภาระของเราเพื่อที่จะลง รถไฟนะครับ แล้วก็เอ๊ะไปทางไหนไปทางไหนอ๋อทางลงอยู่ข้างหลัง แต่ว่าตอนขึ้นไม่ได้ขึ้นทางนี้นะครับ <laughs> นี่แล้วก็ลงมีคนเดินลงด้วยกันกับเราด้วยครับ ค่อนข้างเยอะเลยแหละ เมื่อเดินลงมาได้แป๊บหนึ่งเราก็มาทำการสแกนแอปไทยชนะนะครับว่าเรามาจากที่ไหน เผื่อมีประวัติการติดโควิดหรืออะไรงี้ก็จะได้ ตามตัวทัน หลังจากนั้นเราก็ขึ้นรถ สามล้อนะครับ รถสกายแล็บเพื่อที่จะไปที่พักของเรา เพราะตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามีแก๊ป <laughs> เราก็เลยนั่งรถสามล้อซึ่งหมดไปหลายบาทอยู่เหมือนกัน เพราะเราไม่รู้ และหลังจากนั้นนะครับนี่เราก็มาถึง ที่พักของเรา เราก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะไปวัดหลวงพ่อพระไสยนั่นเองนะครับ นี่นั่งแก๊ปนี่เข้ามาที่วัดเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อที่จะมาดูหงอนพญานาค แต่ว่า ไม่ได้ดูอะ <laughs> อยากดูมากๆเลย แต่ว่าเขาไม่ให้ดู แล้วก็ชมวิวเมือง เอ๊ะ เอาใหม่ เอาใหม่ วิววัดนะครับ นี่ โบสถ์สวยมาก ตรงซ้ายมือจะเป็นที่ที่ให้บูชาพระ และก็บูชาเหรียญนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้บูชานะครับ เราจะไปที่วัด เอ้ย จะไปที่โบสถ์ แดดแรงมากครับ แนะนำพกร่ม พอมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้ซื้อดอกไม้ธูปเทียน แต่ว่า จ่ายตามกำลังศรัทธานะครับ เราอายุ 22 เราก็เลยหยอดลงไปที่ 22 บาท แล้วก็เดินมาที่ ตรงนี้ตรงให้ไหว้ พูดไม่รู้เรื่องแล้วหนึ่งเพราะว่าง่วงนอน <laughs> นี่ค่ะ พอไหว้เสร็จแล้วบูชาเสร็จแล้วกล่าวคำ สักการะเสร็จแล้วก็มาเอาดอกไม้ธูปเทียนมาไว้นะครับ จากนั้นก็ไปที่โบสถ์เลยครับ โบสถ์สูงมากแล้วก็ใหญ่มาก ก็มีข้อห้ามอยู่นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ทำผิดข้อห้ามเราก็สามารถขึ้นได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่เครื่องพ่นฆ่าเชื้อโควิดนะครับ เราก็คิดว่าน่าจะเปียกหน่อย
ไม่
สรุป
พูดนะ
ไม่เปียกเลยเพราะว่ามันไม่มี เดินเข้ามาสวยมากๆเลยครับทุกคน เราพยายามมองหาหงอนพญานาคนั่นแต่เรามองหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหน อยากมาดูอะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน ก็เลยมาเขียนชื่อนะครับ
ติ๊งติ๊ง เอาไว้ตรงไหนดีนะ เสื้อหนุนดวงผมหน่อยนะผมไว้ข้างบนแล้วกัน อยู่กับใครก็ไม่รู้ แต่
จากนั้นแล้วก็ไปแวนต่อที่ อะไรนะ พระธาตุล่าหนอง เขาบอกว่าที่จังหวัดหนองคายนะครับ มีรถแก๊ปเยอะมาก ใครมาคนเดียวแบบเราอะสามารถนั่งแก๊ปวินได้นะครับ ราคาถูกด้วย แล้วหลังจากนั้นนะครับพอมาถึงเราก็ไปปล่อยปลากันเลยนี่เลย
เราจะไปปล่อยปลากัน
ทางนี้100 บาท ได้หลายตัวเลยแหละ แต่เราก็ไม่รู้ว่าการปล่อยแบบนี้
เสียวเสียวขาตก
ได้บุญหรือว่ายังไงดี แต่ว่าเราเอาความสบายใจของเราเนาะก็ถือว่าได้บุญอยู่
เสียวขาตกป่อง เสียวขาตกป่องมากเลย
ละมั้ง กลุ่มข้างหน้าเขาก็จะไปปล่อยปลานะครับผมพอมีเพื่อนก็เลย เอ้ยเราพอมีเพื่อนเราก็เลยเดินลงไปแล้วก็ไปซื้อปลา
นี่ 100บาทได้ตั้งเยอะ แต่ตรงนี้
นั่นแหละ น่ากลัวมากทางลงอ่ะกลัวตก เมื่อเดินมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็
ตกแน่ๆฉันตกแน่ๆ
จะข้ามไป ปล่อยปลา แต่ต้องเดินระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเดินเอียงทางเขาเรียกอะไร พื้นไม่เท่ากันนะครับ ก็เลย แทะ
เราจะไป
โดนพี่เขาบอกว่า
ไหว้พระธาตุ
จะไปพระธาตุล่าหนองไหม
ซึ่งวันนี้มีเราคนเดียว
ถ้าไปจะแค่คนละ200กี่คนก็200เรารู้สึกดีใจมากแบบว่า คิดว่ามันน่าจะแพงกว่านี้ เพราะว่าถ้าเรือก่อนหน้านั้นอ่ะเขาคิดอีกราคาหนึ่งซึ่งเป็นราคาสูงมากแล้วเราขี่บนเรือเนี้ย แค่คนเดียว มีพี่คนขับแล้วก็เราแค่คนเดียว <laughs> ก็เลยถือว่าเป็นบุญมาก เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราไป ท่าเรือสองอันสองท่าก่อนหน้านั้น ว่าเท่าไหร่ครับ แล้วเราไม่สู้ราคา เราก็เลยเดินมาเพื่อจะมาปล่อยปลาครับ แล้วเราก็เลยบ่นในใจว่า ถ้าเกิดลูก มีบุญหรืออะไรงี้ขอให้ได้ไปได้ไหมครับเพราะว่าได้มาแล้วจากขอนแก่นมา หนองคาย ก็ได้มาจริงๆเลย ขนลุกมากตอนนั้นเพราะคิดว่ามีคนเดียวเองพี่เขาจะไปเหรอแต่พี่เขาก็พาไปนะครับ ซึ่งท่าเรือนี้จะอยู่ติดกับ ตรงวัดตรงพระธาตุเลยครับ นี่ครับแล้วก็เรืออันนี้ของท่าเรืออื่นนี่ครับมี2อันตรงนั้นอันของที่เราขึ้นจะอยู่อีกทางหนึ่งครับนี่ครับตรงนี้ก็เป็นพระธาตุ เรือก็ค่อยๆเอียงตัวเพื่อจะเข้าไปให้เราได้กราบ แล้วก็มีดอกดาวเรืองหรือว่าดอกบานไม่รู้ เขาเรียกอะไรอะดอกดาวเรืองดาวโรยนะครับแล้วก็มีน้ำอบให้เราด้วยก็ซื้อครับ50 บาท1พานหรือว่า100วะ จำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ ก็พอทำเสร็จแล้วซึ่งเราว่ายนานมากน่าจะเกือบ10 นาทีได้ครับพี่เขาก็รอ ก็ขอบคุณมากๆครับที่ <laughs> สานฝันแล้วก็ ให้ผมได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจจะมา มีคำสวดมนต์ให้ด้วยนะ ที่นั้นก็เพราะน่าจะสวดมนต์นี่แหละครับ จากนั้นเรือก็ค่อยๆวิ่งแล่นวนไม่ใช่วนสิวิ่งวิ่งอ้อม เพราะว่ามีเรืออีก 2-3 ลำนะครับพระธาตุตรงนั้นคือเป็นพระธาตุต้นแบบที่ เขาบอกว่าพระธาตุนี้เป็นแบบนั้น อันนี้ก็ นั่งเรือกลับเข้าฝั่งครับ บรรยากาศดีมากแต่ร้อนมากลมแต่ลมก็เย็นอยู่ ตอนแรกคือเราอยากจะเอามือจับน้ำแต่ว่าเรือของเรามันยกสูงกว่าน้ำไป ก็เลยไม่ได้จับเลย นี่พอเสร็จแล้วเราก็เดินเดินเดินเพื่อที่จะขึ้นไป บนฝั่ง รู้สึกอิ่มบุญมาก แบบ ตั้งใจมาที่นี่อย่างมากๆตอนแรกเท่าไหร่ก็จะสู้แต่ว่าพอดูราคาสองท่านั้นไม่สู้เลย แล้วก็มีบุญสัมพันธ์มีบุญได้มาอีกท่านี้ก็เลย มาเลย ก็ยังคิดจะไปไหนดีนะ ก็เลยมีตรงนั้นมีศาลตรงข้ามกัน แล้วเรานั่งรอแบบไม่รู้ว่าจะไปไหน เราก็เลยมากวาด <laughs> มากวาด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  กวาดจนสะอาดอะ แบบมันรกมาก
สะอาดเลยทุกคนจากตอนแรก
เสร็จแล้วรอแล้วเราก็เลยจะไปเดินเล่นที่นี่เลยเขาเรียกว่าอะไร ตลาด อะไรวะ ลืมชื่อเดี๋ยวเราขึ้นชื่อไว้ข้างล่างให้นะครับ นี่เราก็มาเดินคนเดียว ร้อนๆคนไม่เยอะเลยเพราะว่าเราไปเป็นวัน พฤหัสศุกร์อันนี้น่าจะวันพฤหัสนะครับที่เราไป เราก็ใช้เวลาเดินอยู่เกือบชั่วโมงกว่าเลย เพราะว่ามันไม่มีที่ไปเราไม่ได้รู้ว่าเราจะไปที่ไหน หลังจากนั้นก็
ตอนนี้เรากำลังจะไปกินหมูกระทะคนเดียวครับ
ไปกินหมูกระทะคนเดียวโดยการนั่งแก๊ปไปอีกแล้วครับผม คิดว่าจะไปกินหมูกระทะคนเดียวคิดอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้น ก็เลย เรียกแก๊ปแล้วก็ไปเลยครับ
เหมือนมันอยู่ทางโน้นนะพี่ เพราะว่า ตอนผมดูในแมปใน Google อ่ะมันบอกว่าอยู่ข้างๆร้าน
โอ้แบบ ผมก็น่าจะลงเหมือนกัน
มันตอนที่ผมดูแบบใน Google บอกว่าอยู่ข้างๆร้านออนซอนคอฟฟี่ผมก็เลยปักข้างๆมัน
และแล้วก็หาร้านถูกหลังจากที่ พี่แกพาเราหลง <laughs> เขาน่าจะไม่ชินทางหรอมั้งแต่ว่าพี่คนนี้เขาพูดดีมากชวนเราคุยตลอดทางเลยครับ ขอบคุณที่แกขับดี ขับดีจริงๆครับแก๊ปที่นี่ขับดีมาก
มาแล้วมาคนเดียวแล้ว
ใจ
รบกวนลูกค้า
มาคนเดียวครับ
คนเดียวใช่ไหมครับลูกค้ารับเป็นหมูกระทะด้วย
ใช่ เอาเป็นหมูกระทะครับนั่งตรงไหนได้บ้างครับพี่
นั่งได้หมดเลยครับถ้าเป็นลูกค้ามีคนเดียวจะมีค่าบริการเพิ่มอีก30 บาท
ได้ครับ
ก็เป็น190
ได้ครับ
เป็นร้านบ้านเรา
มาคนเดียว นั่งกินคนเดียวโดยไม่สนใจใครเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะกินอะไรดี นึกออกแค่หมูกระทะ ก็เลยกินหมูกระทะเลย 199 บาท ที่จริงมัน 169นี่แหละ
เป็นคนเดียวจริงๆจ้าทุกคน
แต่ว่าเพิ่มถ้ามาคนเดียวต้องเพิ่มอีก 30 บาท แล้วก็สั่งมากินแค่ที่เราอิ่ม แต่พี่พนักงานดีใจดีมากเลยนะคอยตักให้ คอยถามว่าเอาอะไรเพิ่มหรือเปล่า ชื่อร้านว่าคิงคองหมูกระทะนะครับ ที่หนองคายริมบึง อร่อยอร่อยแนะนำเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินเล่น นี่ร้านที่เรากินนะครับคิงคองหมูกระทะ เราก็ไปเดินเล่นเพื่อที่จะเดิน ตอนแรกคิดว่าแค่จะเดินเดินเล่นเฉยๆ ไม่ได้คิดว่าจะไปที่ไหนเลย ก็เดิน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 มา คนเยอะมากครับทุกคน เยอะแบบ10-20 คน <laughs> แต่ไม่น่ากลัวนะครับ เพราะว่าไฟส่องสว่างตลอดทั้งคืนเลย แล้วก็เดินมาอีกหนึ่งก็เจอกับตลาด
ลงอ่ะ
ท่าราน นี่เป็นตลาดเล็กๆนะครับ ริมฝั่งแม่น้ำโขง ตอนแรกก็คิดซื้ออะไรดีนะกินอะไรดีนะแต่เดี๋ยวเดินไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าเราอยากไปตรงพญานาคคู่ตรงนั้นนะครับ สวยมากเลย นี่พญานาคคู่พ่นน้ำต้นใหญ่มาก เราก็เลยคิดว่าเออไหนๆก็ได้มาแล้วลองเดินลอดดีไหมอะไรอย่างงี้ ตอนนั้นนึกอะไรก็ไม่รู้แบบลอดท้องช้างคล้ายๆลอดท้องช้างแต่ว่าเปลี่ยนจากลอดท้องช้างเป็นลอดท้องพญานาค สวยมากจริงๆครับ แต่ก็แอบกลัวอยู่เหมือนกัน ตอนแรกไม่คิดว่าจะเดินเดินไปใกล้
เดี๋ยวเราจะไปลอดพญานาค
ๆนี่เราจะมาทำการ
นี้
ลอดแล้วนะครับ
เหมือนกัน
ซึ่งไม่รู้ว่าเขาให้ลอดหรือเปล่า
ไปกันเลย
แต่มันเป็นทางเดินเราก็เลยว่า
ขอให้รอดใช่ไหม
ลอดก็ได้อะ
เข้าไปได้ใช่ไหม
ไหนๆก็ได้มาแล้วอยากลอด
ได้ไหมนะ
คือแบบตื่นเต้นมากทุกคนเราไม่เคยใกล้กับเรียกว่าอะไรอะ
แต่ว่าเป็นทางเดินแบบ เขาทำอุ้ยตื่นเต้น
สัตว์เลื้อยคลานเนาะเราเป็นคนกลัวงูกลัวไส้เดือนกลัวอะไรอย่างงี้ แต่นี่คือแบบ
สวยจัง
ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ตอนแรกน่ากลัวอยู่
ถ้าเดินตรงแล้วว่าพูดเลย
พอเราเสร็จแล้วก็เดินมาตรงนี้เลยครับ นี่เป็นวัดลำดวนนะครับ เมื่อเช้าตอนที่ขับแก๊ปผ่านเราไม่ได้มอง พระพุทธรูปข้างบน นี่ครับ เราก็เลยไม่ได้จอดแวะ เสียดายมาก แต่ก็ไม่เห็นตอนกลางคืน สวยงามมากครับงดงามมาก และนี่ก็มา
ปกติคนเยอะไหมครับถ้าไม่ใช่วันนี้
ซื้อ มันทอด
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์วันเสาร์คนเยอะถนนคนเดิน
อืม
ข้างใน
อ๋อครับ แต่ผมมาวันนี้ผมกลัวโควิด
วัดไฮโศก
<laughs> ก็เลยมาก่อน
จ้ะแต่วัดไฮโศกพรุ่งนี้วันเสาร์
อืม
คนเยอะ
ก็
แต่มันก็ดูไม่น่ากลัวเนาะ
มี
ค่ะ
มันทอดแล้วก็มีขนมให้กินหลายอย่าง
ใส่ใส่ถุงให้ผมหน่อยได้ไหม
จ้า
เราก็ลืมว่าเราเพิ่งเดินเพิ่งกินหมูกระทะมาเมื่อกี้
อืม
แต่ ไม่รู้อ่ะกลัวหิวตอนดึกแถว
ไม่ใส่ผงเยอะก็ได้ครับ
โรงแรมที่เรานอนก็ไม่มีเซเว่นด้วยเราก็เลยกินให้มันอิ่มๆไปเลย
ขอบคุณครับ อุ๊ยได้มาแล้ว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 
แล้วก็มานั่งกินคนเดียว เหงาเงา ไม่เขินเลยครับเพราะว่าแถวนั้นก็มีคนนั่งกินคนเดียวเยอะ แล้วก็ถึงที่พักแล้ว
ตอนนี้ก็มาถึงห้องที่พักแล้วนะครับแล้วอาบน้ำไป ตอน5 ทุ่มมั้ง ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีค่ะ
แล้วก็พอตอนเช้ามาก็มาเช็คเอาท์นะครับ เพื่อที่จะกลับขอนแก่นของเราเองเรามาแค่ นอนคืนเดียวนะครับ นี่ก็พี่แก๊ปเหมือนเดิมกลับออกจากโรงแรมของเรานี่ครับตัวนี้ แล้วก็อากาศเหมือนฝนจะตกด้วยนะครับ ตอนนั้น ไม่ใช่ตอนนั้นสิ เนี่ยกำลังจะตกเลยเหมือนตั้งเขามาเลย อันนี้คือสถานีรถไฟนะครับ สวยมากทุกคนไม่อยากจะบอก วิวดีมาก พอพี่แก๊ปจอดปุ๊บเราก็จ่ายตังค์ก็คือเที่ยวละ30 บาท วันนั้นคือนั่งหลายเที่ยวอยู่เหมือนกัน นี่พอซื้อตั๋วรถไฟก็เดินออกมาดูว่าเราจะ ไปหาถ่ายรูป ซึ่งถ่ายได้หลายรูปมากครับ ท่านั้นก็คือแคปเอาตามวิดีโอเลย <laughs> สามารถติดตาม IG ได้นะครับที่ 10.45s และจากนั้นก็ขึ้นมาที่รถไฟเพื่อจะมาหาที่นั่ง ซึ่งเราได้เอาที่จองที่นั่งไว้แล้ว แต่ว่าเราเดินมาเก็บบรรยากาศ <laughs> นะครับ นี่เลยที่นั่งของเรา ร้อนมากทุกคน เราคิดแบบจะมีชีวิตรอดไปถึงขอนแก่นไหม เพราะว่าร้อนมาก ร้อนแบบร้อนจริงๆ แต่ก็ให้ทุกคนลองเลือกนั่งจุดที่เป็นทิศทางที่มันไม่มีแดดนะครับ ตรงที่เรานั่งเมื่อกี้มันมีแดดเราก็เลยขยับมาอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> นี่เลยรถไฟกำลังจะกลับแล้วทริปนี้ของเราก็จบแล้วครับ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับทุกคนไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวทริปหน้าแก้ตัวใหม่สำหรับทริปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย